สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ก็วันที่ 30อยู่อีก 3 วันก็หวยจะออกนะครับ วันนี้แอดก็มีตัวเลขฝันนะครับมานำเสนอนะครับ เลขก็เยอะนะครับ วันนี้ฝันเยอะ เลขฝันนะครับเลขฝัน โค้งสุดท้าย ของงวดวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะครับ ฝันว่าครับนี่ก็ฝันว่าได้เข้าหมู่บ้านนะครับ มี2 หมู่หมู่ 7 กับหมู่ 19 ครับ ฝันว่าได้ไปเที่ยว ชมหมู่บ้านนะครับ 719 ของงวดวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2564 79 ครับเป็นเลขฝันครับ เลขชุดนี้ก็แอดเคยนำเสนอมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็มีฝันได้ฝันเกี่ยวไปทาง บ้านเก่าบ้านเดิมก็เลยเข้าไป ถ่ายทำครับวิดีโอมา ให้ FC ได้ชมกันนะครับ ครับถ้าชอบก็ตามครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไม่เป็นไรครับ เลขนี้ก็เป็นเลขมงคลเคยออกมาแล้วครับ3ตัวตรงๆ ครับต่อไปครับ เป็นจุดที่1ครับเพราะว่าได้เที่ยวชมมีอยู่ทั้งหมด4จุดครับ4จุด ก็ นี่ก็เป็นจุด ที่2ครับ581ครับ ก็ได้ ไปทักทายเจ้าของบ้านครับ ก็เป็นเลขที่บ้านครับ581ท่านผู้ชม เผื่อว่าเลข ถูกเลขชอบนะครับ เอ็ดก็ มีแค่นำเสนอเท่านั้นนะครับการเสี่ยงโชคก็มีการ เสี่ยงสูงนะครับ โปรดจงวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ581ครับต่อไปครับ นี่ก็เป็นจุดที่3นะครับก็ได้ทักทายเจ้าของบ้านเหมือนกันครับ บ้านเลขที่ก็657อายุ ท่านก็ได้77ปีครับพ.ศ. ก็ ท้ายครับ58พ.ศ. ครับ ทั้งหมด ที่ได้ชมเดินชมหมู่บ้านครับก็4จุด โอ้เลยยาวนะเยอะ ชม เลขสวยครับงวดนี้8น่าจะมาครับ8มาเยอะ นะครับต่อไปนะครับ ก็เป็นจุดสุดท้ายครับ จุดสุดท้ายครับ หมู่บ้านเดียวกันครับจุดสุดท้าย จุดสุดท้ายนี่ก็ บ้าน ตรงข้ามนะครับติดกัน จุดตรงนี้นะคนเยอะครับโอ้คนเยอะ ก็น่าจะอยู่จุดนี้มั้ง คนเยอะครับจุดนี้จุดสุดท้าย ก็บ้านเลขที่3265นะครับแล้วก็201ข้างล่างนี่ก็ เป็นเลขเจ้าของบ้านนี่ครับ เจ้าของบ้าน32ฝันนะครับฝัน358แล้วก็73ข้างล่างครับ จุดนี้ก็คนเยอะ จุดสุดท้ายครับ จุดสุดท้าย สุดท้ายฝันครับ ต่อไปก็จะได้แปลครับ แปลปริศนาฝันหลวงปู่สวงครับ ห่างไป 5-6 งวดครับไม่เคยฝันครับมารอบนี้ก็ฝันครับฝันเห็นหลวงปู่สวงครับ เดี๋ยวก็จะได้แปลกันครับช่วยแปลกันครับ โค้งสุดท้าย หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินครับ3265 201 358 73ครับ ต่อไปก็ เป็น เลขหลวงปู่สวงครับเป็นเลขฝันปริศนาฝันครับปู่ให้ปริศนาฝัน ก่อนจะกล่าวถึงตัวเลขก็กล่าวคำนมัสการหลวงปู่สวงก่อนครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะโตมะคุโนมหิติโกมหาลโภอะหังปุชิมิสิทธิลโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิอริยองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุ มาครับ ปริศนาครับ ก็ ผมก็จะ ทำตามนะครับใช้มือครับใช้มือปู่ครับก็ทำให้ดูครับ ฝันนะครับฝันหลวงปู่สวงครับ เทวดาเดินดินปริศนาฝันนะครับก็ช่วยแปลกันนะครับ ขออนุญาตใช้มือครับ ใช้มือแบบนี้นะครับปู่ท่านใช้มือแบบนี้ในสมมติว่า ก็ เป็นผนังปูนครับอยู่ต่อหน้าปู่ครับปู่ท่าน ทำมือแบบนี้ครับปึ๊บปึ๊บ แปลครับปึ๊บ มือก็หานิ้วครับ ปู่ทำแบบนี้ครับ ก็ช่วยแปลกันนะครับ ทีนี้ต่อมาก็มีวัวครับฝูงวัวครับอยู่ตัวหน้าปู ครับ หน้าปูก็วัวก็ชนกันปูก็ใช่เป่าครับแยกออก เป็นวัวครับเยอะ ชนกัน เยอะ แต่ก็มีคนไปขอโชคขอลาภไปเยอะนะครับ ญาติธรรม ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่สวงนะครับที่ศรัทธาครับก็เยอะไปเยอะ ไปขอโชคขอลาภ มีวัวครับวัวใหญ่ออกก็ มี ท่านผู้ชายคนหนึ่งนะครับก็ที่ ก็เขาไปเอาไว้นี่แหละไปขอโชคขอลาภเนี่ยนะครับ ขอโชคขอลาภเขาก็แปลครับ ก็ปู่ทำอย่างนี้ครับ ปู่ทำอย่างนี้10เขางั้นนะอันนี้เป็นผู้ชายพูดออกมาครับ ที่เขาไปขอโชคขอลาภ ขอโชคขอทำแบบนี้ปู่ทำแบบนี้ ก็10พอสักพักหนึ่งแอดก็เง้นลงครับ แต่ตัวเลขอยู่ในกระเป๋าเสื้อของผู้หญิงนะครับ แต่แอดเห็น00ครับ00อยู่ในกระเป๋าเสื้อ ก็เลขก็ประมาณ0 4ตัวน่ะ4ตัวหรือ3ตัวนี่แหละ00ครับ นี่คือนิมิตฝันครับ อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับแอดก็อยู่ทิศตะวันออก นิมิตฝันไปทางทิศตะวันตก ก็น่าจะอยู่นู่นแถวๆนั่นแหละ หรือก็ทำละสังขารหลวงปู่สวงหรือเปล่าไม่ทราบครับ น่าจะอยู่แถวนั้นแหละ ก็ทำดูอีกรอบนะครับ ปูใช้มือครับ ใช้มือผนังนี่แหละอยู่ตรงหน้าปูนี่ครับ ปูทำแบบนี้ครับ นี่คือ ต่อมาก็ วัวชนกันครับ ชนกันปูก็เป่าแยกออก วัวพุงวัวเยอะครับก็คนก็เยอะไปขอโชคขอลาภ พอสักพักก็มี ท่านผู้ชายก็ได้พูดออก ปูทำแบบนี้นะแปลเป็น10ครับ ทำแบบนี้แปลเป็น10พอเอส เงี้ยมองลงไปก็เห็นในกระเป๋าเห็นในกระเป๋านะครับในกระเป๋าเสื้อผู้หญิงก็ มี0 0 0ครับมีที่0นะครับ ที่0 0นี่ครับ ตัวเลขอันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ10นี่ก็เป็นผู้ชาย เสียงผู้ชายครับได้ยิน ข้างหู เสียงผู้ชายครับว่า10ปูทำแบบนี้แปลเป็น10ของนั้นแต่แอด มองในกระเป๋าผู้หญิงเงี้ยลงก็เจอเป็นตัวเลข00ในกระเป๋าเป็นกระเป๋าผู้หญิงนะครับ กระเป๋าผู้หญิง กระเป๋าเสื้อ นี่ก็ฝันครับ ฝันก็คือฝันครับ แต่ว่าจะมาตรงสลากกินแบ่งหรือเปล่าครับไม่ทราบครับ ก็ฝันครับ ก็แปลเอาครับ นี่ฝันของปู่สวง ฝันเห็นหลวงปู่สวง มีญาติโกโหติกาไปขอโชคขอลาภครับเยอะ ตามศรัทธาหลวงปู่สวงครับไปขอโชคขอลาภ ก็ทำอีกรอบนะครับ ปู่ท่านทำอย่างนี้นะครับทำอีกรอบ ใช้มือ เป็นผนังปูนครับใช้มือแบบนี้ แล้วก็มีวัวฝูงวัวครับมาชนกันต่อหน้าปู่ครับปู่ก็ใช้เป่าแยกออกใช้กระทะเป่าแยกออก จากนั้นมาก็มีผู้ชายท่านหนึ่งก็ปู่ทำแบบนี้นะแปลออกเป็น10พอเอส เงี้ยลงก็ เห็น00อยู่ในกระเป๋า เป็นผู้หญิงนะครับในกระเป๋าเสื้อ ในกระเป๋าเสื้อ00ครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละ00 3ตัวหรือ4ตัวนี่แหละครับ00ครับ คือปริศนาฝันครับ อีกรอบนะครับ อันนี้ได้ยินจากหูก็ผู้ชายครับ10แอดก็แง้นลงก็เจอ00ในกระเป๋าผู้หญิงนะครับ โค้งสุดท้ายไม่เคยฝันครับ ห่างจาก5-6 งวดครับก็ฝึกฝันนี่ครับหลวงปู่สวงท่าน เมตตาครับ ปู่สวงเทวดาดืนเมตตาให้ปริศนาฝันครับ ก็เป็นตัวเลขตัวนี้ ก็มาอีกปริศนาฝันหนึ่งอีกนะครับอันนี้ก็เป็นปริศนาฝัน คืนแรกเลยนะครับก็เป็นผู้หญิงนะครับ สุดท้ายครับผู้หญิงเปลือยกายครับ แต่ลักษณะผู้หญิงเป็นคนดำครับ เปลือยกาย เปลือยกายอยู่คนเดียวครับกลางทุ่งนา ก็ฝันเป็น ยินเสียงเป็นตัวเลขแอดก็เขียนเป็นตัวเลขนะครับถ้า เป็นนามสมมุติแอดก็จะอธิบายตามนามสมมุตินะครับ อาจจะแปลออกเป็นตัวเลขได้ครับ00นี่ก็ ถ้าเคยสัมผัส นะครับถ้าแอดเคยสัมผัสมาก็จะเป็น40ครับ400 4ตัวครับ00แล้วก็40 30ครับ เป็นตัวเลขนะครับ0 4ตัวครับ0 4ตัวก็00 40 30เอาครับขอบคุณครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เอชชาลี Channel ห่างจาก5-6 งวดครับ3 งวดก็ไม่ได้ทำคลิปก็เพิ่งทำมาได้2-3 งวดนี่ครับ ก็เพิ่งฝันครับ ท่านเมตตาครับ หลวงปู่สวงเทวดาได้ดินเมตตาปริศนาฝัน นะครับสุดท้ายแล้วนะครับ โค้งสุดท้าย รอบนะครับแปลครับ0 4ตัวก็ถ้า ก็จะเป็น40นะครับ ถ้าเป็นตัวเลขนะถ้าไม่ออก00ก็40 30 ในกระเป๋าก็ถ้ากระเป๋าก็ ถ้าเป็นกระเป๋าก็จะตีเป็น8นะ กระเป๋าก็8ถ้าสมมติว่า เป็นกระเป๋าเสื้อของผู้หญิง10นี่ก็ ท่านผู้ชายพูดออกมาครับได้ยินครับแปลออกมาได้ยิน ต่อ ผู้คนเยอะๆ อันนี้ก็เงนดูก็เห็น00ในกระเป๋าเสื้อของผู้หญิง เอานะครับขอสุดท้ายก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขสำราญ หน้าที่การงานก็ให้ราบรื่น นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ